รู้หรือไม่ว่าวัยทำงานมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากมากที่สุดถึง 91.8% เมื่อเราโตขึ้นทำให้มีภาระงานต่างๆ มากมาย จนลืมละเลยดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเอง ช่วงวัยทำงานมักจะใช้เวลาไปกับการทำงานมากที่สุด จนลืมดูแลสุขภาพช่องปาก ดังนั้นบางครั้งจึงมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น การรับประทานของจุกจิก และเครื่องดื่มรสหวานระหว่างวัน หลังเลิกงานก็จะมีการสูบบุหรี่ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และละเลยการแปรงฟันก่อนนอนนั่นเองค่ะ อาจทำให้เกิดอาการฟันผุ เหงือกอักเสบ และมีหินปูนมากขึ้นจนไม่รู้ตัว บางครั้งพอรู้ตัวแล้ว ก็เป็นมากจนไม่สามารถรักษาได้ ทำให้เกิดการสูญเสียฟันนั่นเองค่ะ
เสียวฟันจังวะ
ฟันคุดเป็นไรอ่ะ
ปวด
เป็นไรอ่ะ
กินขนม
เป็นไรอ่ะ
กินขนมเยอะหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อุ้ยแต่เสียวฟันมากโอ๊ยโอ๊ยปวด
ไหวไหมเนี่ย
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปหาหมอไหม
ไปหาด็อกเตอร์
ไปหาหมอกันเถอะไป
ไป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 หาหมอไปไปไป เอาเยอะ
ปวดฟันนะ
แต่กิน
อร่อยอ่ะ
ไปหาหมอกันเถอะปวดฟันไปหาหมอไปหาหมอไป
ดังนั้นควรดูแลสุขภาพช่องปากอยู่เสมอ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการแปรงฟัน การแปรงฟันให้ได้คุณภาพจะเกิดผลดีคือการแปรงฟันตามหลัก 2 2 2 1. แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน ด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ 2. แปรงฟันครั้งละ 2 นาทีขึ้นไป 3. งดกินอาหารและเครื่องดื่มหลังจากแปรงฟันอย่างน้อย 2 ชั่วโมง และควรหมั่นตรวจดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองอยู่เสมอ และควรไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง
ปากหอมไม่เสียวฟันแล้ว อุ๊ยชีวิตดีดี ไปดีกว่า ไปดีกว่า ชีวิตดี
ค่ะ การมีสุขภาพช่องปากที่ดีนะคะ นอกจากจะสร้างคุณภาพในการทำงานแล้วนะคะ ยังสร้างโอกาสสร้างความสัมพันธ์ให้กับทุกคนผ่านทางรอยยิ้มอีกด้วยนะคะ ฝากถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย